Name is
ดี
B น่า My name is Book โอเค วันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
นี่มาโชว์อะไรคะ
โชว์อะไรคะ โชว์นับ one two three one
ไม่ต้องเดิน
โอ้โหปรบมือให้หน่อยค่ะ สาม
น้องเก็บขยะได้นะคะเก่งมาก
ห้าแล้วก็หก แปด ร้องเพลงด้วยค่ะ แล้วก็ใครอีกครับหมู เกินเกินเกิน อ๋อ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  Daddy มา มีอ่ะบ๊ายบายจบการแสดงแล้วค่ะ จบการแสดงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ อันยังไม่จบเหรอคะ สวัสดีค่ะแล้ว แล้ว <laughs> ปะมา อ๋อมา มาวิ่งกับกับลัดเลาะแนวพงไพมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจคบกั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 บเป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปู Good girl, good boy.